ดอกหนึ่งอยู่นี่ครับ โอ้โห งามๆ เลยครับ มาที่ทางพี้อีกดอกหนึ่งครับ เอาไหมครับ ขาแข็งๆ ครับ เอาครับพี่น้อง เห็ดขมนะครับ ที่พี่น้องหลายหม่องหลายบ่อนอยากกินนะครับ อีกดอกหนึ่ง คุณอีกดอกหนึ่งครับ อันนี้ครับดอกหนึ่งครับ
ดอกที่นี้
ดอกหนึ่ง
ปูน
เอาอยู่ทางนี้ครับ เอาอยู่นี่อีกดอกหนึ่ง เอาอยู่นี่อีกดอกหนึ่งครับ
ขายาว
เอาอีกดอกหนึ่งอยู่ในเงา
เป็นที่
เอานี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ เอาอีกดอกหนึ่งครับอยู่นี่ เอาดอกหนึ่ง เอาอยู่ทางพี้อีกครับ นั่น เอาอีกดอกหนึ่งครับอยู่นี่ เอาอยู่นี่อีกดอกหนึ่งครับ เอา งามๆ ครับ พาดอีกดอกหนึ่งครับอยู่นี่ครับ ดอกบักใหญ่เลย เออ งามไหมครับ สมบูรณ์นะครับ พี่น้อง ต้องมีอีกครับ งามๆ ครับ โอ้ สมบูรณ์ครับ สมบูรณ์ครับ เอาครับพี่น้องอยู่ทางนี้ครับ เก็บแนวใดเนาะ คืออยู่ในข้างในเด้อ เอา ดึงเอา ว้า มาวางไว้นี่ครับ เอ้ย ขาแม่ ให้กูสาวหมอลำสิงขาอูก ขาใหญ่เลย บ่แม่นขายาว <laughs> ครับ
แพนไปพุ้น แพนไปทางพุ้นเลย
เอาเสียเบิ่งอีกครับ พุ้น
เห็นบ่ พุ้น แพนไปพุ้นนั่น
ครับ พุ้นอีกครับ ใช่ล่ะ บังอยู่พุ้น เห็นบ่ครับ แวบๆ พุ้นครับอีก <laughs> เดี๋ยวสิเก็บให้เบิ่งครับ <laughs> ถ่ายจะเข้า เก็บอันนี้ก่อนครับ
สองดอก
สองดอกอยู่นี่ เอ้ยอยู่ในหญ้าระวังบาดมือเด้อ เปิดค่อยๆระวังขาหักน้ำไหล
บาดมือเมียบ่เป็นหยังแต่ว่า
บ่
เฮ็ดขาหักบ่ได้
บ่ได้ครับ พาด วาง งามๆครับ เอาอยู่ทางนี้ครับ เงานี้อีก ข้างนอกดอกหนึ่ง เอาเก็บทางในผม ให้อีกดอกหนึ่งครับ
สองดอก
สองดอกว่ะ โอ้ โอ้ มีแมงกือนำ
เฮ็ดจั่งใดบาด
เอาจิ้มเลย
เอื่อยแล้ว บ่เอาดอก
เอาพุ่นดอกหนึ่ง ไม่เอาพุ่นอีกดอกหนึ่ง
เฒ่า
เฒ่าครับ สามดอกครับ มองนี่ เอาอีกดอกหนึ่งครับ เอาครับ เก็บไว้พี่น้องเบิ่ง ครับ พี่น้องเบิ่งดีล่ะ <laughs> เอา เก็บ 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 มืออย่ามาบังกล้องเลยเด้อ <laughs> คนเก็บก็ได้ ตัดมือถิ่มซะเนาะ ว่าคนอยากเบิ่งเห็ด บ่อยากเบิ่งมือ
กล้าอยู่บ่เว้า
<laughs> บ่มีใบเห็ดเลย ด้ามเสียมเหมาะลงนี่เลย <laughs> อ้าย สอง สี่ หก เจ็ดดอกครับ เงาเดียวครับ
มีดได้ในมือ
หาย ซอยผมในเด้อครับ พี่น้องเอ้ย เอาครับพี่น้อง ทางนี้ครับ เห็นบ่ครับ สี่ดอกครับ เดี๋ยวผมสิเก็บให้เบิ่งดอกนี้ก่อน อุ้ย แข็งเกินเด้อ ฮะ ขาแข็งแฮงครับพี่น้อง เอ้ย เอามีดดีกว่า ปาด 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 ดอกไง ดอกงามแฮงครับ จังเป็นจัง บ่มีคำสิบรรยายครับ
อุ้ย น้ำ
น้ำกับบ่ย่าน ฮะ สี่ดอกครับจุดนี้ ฮะ มาพี่น้องเบิ่ง โอ้ สี่ดอกนะครับ หาครับพี่น้อง อันนี้อีกดอกหนึ่งครับ ปาด ขาอวบแฮง ไหนเก็บให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ ออกมาเบิ่งครับ ปาด พี่น้องครับ งามบ่ครับ ครับพี่น้อง ทางนี้อีกดอกหนึ่งครับ เก็บไว้ วางไว้นี่ก่อน พี่ครับ เห็นน้องเห็นบ่ครับ จุกุจุ่มหนึ่งครับ จุ่มๆก็งามเลยนี่เนาะ เอาครับอยู่นี่ครับ สองดอกโอ้ยแข็งแรงครับพี่น้องเด้งดึงดังดึงดังเลย เอาสองดอก เอาอยู่นี่สี่ดอกนะครับ เอาอยู่ทางนี้อีกดอกหนึง หากว่าเห็นหมวกไม่เห็นหรอกครับ เอาอยู่ทางพูนนี่ครับ ดอกหนึง สองดอก เอานี่อีกดอกหนึงครับ อยู่ทางพูนครับ สามดอกเอาอยู่ทางนี้อีกนะครับ สองดอกบักใหญ่เลยแทงทางนี้แทงทางนี้ ปาด แข็งเกลือครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ดอกงามๆกันเลยครับ ปาดพี่น้อง
เดี๋ยว
เบิ่งด้วยครับ อลังการงานเห็ด จับตั้งขึ้นให้พี่น้องเบิ่ง ตั้ง ทางตั้งมือขามาน้ำ เฮ้ยดอกเอ้ยดอกยางงามครับ เอาพี่น้องอีกดอกนึงครับ เห็ดผึ่งขม
ขมแซ่บ
แข็งครับ งามๆครับ ครับคุณดอกนึงครับ ถ้ามีเวลาว่างๆเดี๋ยวสิ ก้อยหรือว่าสิย้ำให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
ได้หลาย
ครับ ฝีมือ ไอ้แม่บ้านผมนี่สุดยอดนะครับในการยำการไอ้ เฮ็ดอาหารประเภทอีสานนี่ครับ เอาอยู่ทางนี้ครับดอกนึงครับ งามๆกันเลยครับ งามๆครับ เอาครับอยู่ทางนี้ดอกนึงครับ ใช่ละโอ้งามงามงาม อยู่ทางนี้ครับ เดี๋ยวเปิดให้พี่น้องมั้งครับ สีดอกครับ จุ่มนี้ครับ งามๆเลยครับ จุดนี้ครับสีดอกครับ จุดตรงนี้อีกดอกนึงครับ ครับ ขาแข็งๆเลย เอาครับอยู่นี่ดอกนึงครับ ดอกบักใหญ่เลย เก็บเป็นพี่น้องเบิ่ง เป็นไงครับพี่น้อง ทั้งใหญ่ทั้งงามเนาะครับเนาะ โอ้ยอ่อนสอนดี อยู่นี่ครับ สองดอกครับเห็นบ่นะดอกหนึ่ง เราจะเก็บดอกนี้ก่อนครับ อึด อ๋อนี่ดอกหนึ่งครับ เอาเก็บอีกดอกหนึงครับ นะครับ สองดอกครับอยู่นี่ เอาครับ อีกดอกนึงครับ โอ้ มีเจ้าของ ขอนี่ด้วยครับ โอ้ แต่ว่าแข็งอยู่ งามเลยครับ เอาอยู่ทางนี้ครับ สองดอกครับ อ๋อ มีอีกดอกนึงครับ เอาอยู่หม่องนี้สามดอกนะครับ เอาดอกหนึ่งครับ อุ้ย แต่ว่าขาแข็งครับ ดอกบ่ค่อยงามแต่ขาแข็งไง อ๋อ อยู่นี่อีกดอกหนึ่งครับ ขาแข็งแฮง เห็ดซุมนี้ครับ พี่น้องอยู่ทางนี้อีกดอกหนึ่งนะครับ งามๆครับ เอาอยู่ทางนี้ดอกหนึ่งครับ ดอกงามๆเลยครับ เอาอยู่ทางนี้อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ มีแง่ง มีอีกดอกน้อยครับ ซ้อนออกมา งามๆแข็งๆครับ เอาอีกดอกหนึ่งครับ ขาแข็งๆเลยครับพี่น้อง เอาอยู่ทางนี้อีกจุ่มหนึ่งครับ โอ้ย เป็นตาฮักไง <laughs> อยู่นี่อีกดอกครับ พี่น้อง อีกครับ อีก เห็นบ่ครับ เดี๋ยวจะเก็บออกมาให้ดู เก็บแปน ครับ ทางไหนครับ เอาอีกดอกหนึ่ง พี่น้อง นี่ห้าดอกครับ ดอกหนึ่งอยู่นี่ครับ โอ้โห งามๆเลยครับ มาที่ทางพี้อีกดอกหนึ่งครับ เอาไหมครับ ขาแข็งๆครับ ครับ สองสามดอกครับ สี่ดอก นี่ เอาพี่น้อง ดอกหนึ่งอยู่นี่ครับ นี่พุ่งนะ เดี๋ยวเก็บไม้ไป มา ขาอยู่ไสล่ะ โอ้ นี่ โอ้ หลุด ขอเลาะ นี่นะครับ โอ้ สองดอกครับ นี่ครับ งามๆเลยครับ แล้วจะมีอีกสองครับ งามๆเลยครับ